สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่
ไปตั้น
น้อง
ไอ้ดิ จ้า
แล้วก็ป๊าป๊าพ่อนุนะครับวันนี้จะมารีวิวเจลลี่ นี่เลย จะมารีวิวเจลลี่ลอยน้ำนี่ เย้ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างมาดูกันเลยโอเคครับผมพี่เนตันขอดูอุปกรณ์หน่อยมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ยอันนี้สีอะไรครับพี่ติวเตอร์ สีชมพู
ใช่หนูจะมือ
โอเค
มา
อันนี้เป็นผงอะไรครับเป็นผงเซตให้มันเซตตัวให้มันลอยใช่ไหม โอเค ไหน ไอ้แท่งสีชมพูไปไหนละลายให้หมดเลยโอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคือละลายเม็ดสีขาวๆซองสีฟ้าเมื่อกี้เนาะอันนี้คนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูสีกันบ้างดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ยโอเคครับหยิบสีแรกมาอันนี้
สีส้มสีส้ม
สีส้มไปหนึ่งอันนี้สีอะไร
ดำดำ
สีดำโอเคอันนี้สีอะไร
สีแสงแสงเหลืองแสง
สีเขียวลงแสงเหรอโอเคเฮ้ยสีเขียวลงแสงอันนี้สี
ม่วง
โอ้สีม่วงมีโอ้
ม่วงม่วง ม่วงม่วง
สีม่วงมี2ขวดโอเค
อันนี้สีม่วงเหมือนกัน
อ้าวใช่เหรอพี่ปีเตอร์อันนี้สีอะไร
ฟ้า ฟ้าฟ้า
สีฟ้านะครับ
สีฟ้า
แล้วก็อันนี้สี
เขียวอ่อน
เขียวอ่อนเนาะโอเค
เขียวเขียวอ่อน
อันนี้สี
เหลือง
เหลืองอันนี้
ดำขาวขาวชมพูไอ้แดง
สีขาว แดงแล้วมาดูแม่แบบกันบ้าง
ไม่แบบแบบเลย
แม่แบบโอ้โหนี่ไงนี่
เห็นไหมแบบเลยนะพี่น้อง
โอเคมาดูแม่แบบกันเลย
จะเอาคน
นี่ อันนี้คือปลา
มาดูมา
โลมา
มันจะทำโอกาเล
อันนี้รูปอะไร
ไดโนเสาร์กวาง
กวางเหรออันนี้
ปูปูได้ครับ
ปู หลังจากนั้นวิธีตอน ต่อไปนะครับเราก็ มาเริ่ม หยดสีกันใช่ไหมครับพี่เนตันขอดูก่อน
เอากันไก่ไว้นี่หน่อย
วิธีการทำก็คือหยดสีตาก่อนเลยนะครับ
ไม่อยากได้สี
เขาบอกว่าสีตาไม่ต้องใส่เยอะโอเค
เราจะทำเนี่ย่
นี
ว่าเดี๋ยวไข่น้ำ
นะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวยังไม่เต็มเลยพี่เนตันทำรูปอะไรน่ะ
เอาฝาล่ะทำรูปโจร
ทำรูปโจรพี่ติวเตอร์
ไม่ใช่โจรแต่คือคนด่า
เราจะเอารถสีอะไรดีคันสีอะไร
อาคารสีม่วง
คันสีม่วงขึ้นสีม่วง อันนี้คืออะไรเนี่ย สูตรไหนเนี่ยครับขาวดำ โอเค
ขาวดำไม่ใช่ขาวดำเขาเรียกว่าดำดำขาวขาว นี่คืออันแรก ของผม อ่ะ แต่ว่าเราขาวด้วย
นี่
ไม่บ๊ายต้าทำตัวเสร็จแล แล้ว บอกว่าดูดิต้นตัวเข้าไปลงไป
ของพี่เนตันเสร็จแล้วเหรอ
ของเลตันเป็นกิน
เป็นรูปอะไรนะ
โจรนี่ เฮ้ยทำไมรถสีม่วง
<laughs> พี่ติวเตอร์บอกว่าอยากได้รถสีม่วงเหมือนปลาหนูเลย อันนี้ของพี่เนตันได้ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไร
<laughs> คนเหรอเนี่ย
โจร
โจรอันนี้มันคือปลาหมึกไม่ใช่เหรออันเนี้ย
นี่อยู่นี่
อ๋ออันนั้นคือปลาหมึก อันนี้คือโจรเหรออันนี้คือคน เป็นรูปคน
นี่ อันนี้คือปลาโลมาแล้วนะ
น้องเกือบลืมตาปลาหมึกโอเค พี่เนตี้ได้ยังมาเรามาลองลงน้ำกันคู่กับน้องติวเตอร์กันเลยพี่ติวเตอร์มา
โอ้ย
พี่ติวเตอร์ขยับมาลูก
จะมาขี้เลย
พี่ติวเตอร์ขยับมาตรงนี้ ค่อยๆนะลูกค่อยๆ
ไม่เคยเอา
ระวังมือระวังมือทำอย่างนี้ โอเคเดี๋ยววางไว้ก่อนพี่เตอร์ปล่อยมือก่อนโอเค เราต้องวางก่อน เดี๋ยวรอให้พี่เนตี้เอามือขึ้นก่อนเอามือลงได้ทีละ
มันตก
เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวของพี่ติวเตอร์บ้างของพี่ติวเตอร์
มาแล้วจ้ามนุษย์ต่างดาวมาแล้ว
ต้องทำอย่างนี้หรอกต้องจับเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้
ขยับ
พี่ติวเตอร์มือโดนเรียบร้อยเลย
แตกแปะเลย
ล้อรถพังเลย
รถที่แตกเลย
<laughs> ล้อรถพังเลยไม่เป็นไรทำใหม่
ป้าดู
โอเคไม่เป็นไรลูกเลยเราทำใหม่นะเดี๋ยวเราทำกันใหม่นะ
เอาสีเนี่ยป้าสีนั่นมา
สีน้ำตาล
เพราะว่าขวดต้องเป็นสีน้ำตาล
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่
ปลาหมึกสีแดงนี่วิ่งเขาออกมาแล้ว โอ้ร
บ้านดูนี่บ้านเจต้องค่อยดู
ถพี่ติวเตอร์รถ
รถรั่วแล้ว
ล้อพังเลย วิปลาฉลามปลาโลมา
ไม่ใช่ปลาเราฉลาม
ปลาวาฬปลาวาฬเท่มาก ป๊าป๊าก็พูดผิด
รีบเอาลงไปหน่อย
โอเค
บ้านเป็นอันนี้ให้หน่อย
จบเพียงเท่านี้เหรอครับ
โอเคพี่ติวเตอร์อยากได้รูปอะไรต่อไป
แล้วลูก
อยากได้รูปอะไรเอ่ย
เราจะ
อ่ะเดี๋ยวขอดูของพี่เนตันเนตี้ก่อนนะ นี่ ว้า
ด้านเองเลย
ว
เอารถคันนี้ไปทิ้งนะ
กว่า อ่าฮะ
เพราะว่ามัน
เอารถออกก่อน รถล้อแตกแล้ว
เอาบ้าน
อ่ะ
เปลี่ยนอันนี้ให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงลูกพี่ติวเตอร์อ่ะของพี่ติวเตอร์เดี๋ยวให้พี่ติวเตอร์ยืมของพี่เนตันเนาะให้พี่เนตันทำสวยมากอันนี้คือลูกอะไรครับพี่เนตัน ลูกเชอรี่อ่ะพี่
มันคือโลกซีรีส์
ลูกเชอรี่ครับอ่ะพี่ติวเตอร์เอาลอยเขย่าเบาๆลูกเขย่าเบาๆเบาๆเบาๆทำค่อยๆทำค่อยๆถ้าเขย่าแรงมันจะพังเห็นไหม
ถ้าขยับแรงมันแตก
โอเคพอ
อยู่นี่บ๊ายบายอยู่นี่
ได้ไหม เกือบไปแล้วนี่ไงได้อยู่นะทุกคน
ไม่ได้เลย
น้ องติวเตอร์อาจจะทำแรงนิดนึงนะพอดีว่าน้องยังเล็กอยู่นะครับ
น้องยังเล่นไม่เป็น
น้องยังทำเบาไม่ค่อยได้เนาะทุกคน โอเค อันนี้คือทำรูปอะไรต่อ
ไม่ได้ละ เละเลย
รถอะไรเนี่ย
รถเละ
รถเละ
มาดูเละ
อ่ะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับในการทำเจลลี่ลอยน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรกันอีก
รีวิวเชอรี่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวถ้าเรา มีของเล่นอะไรใหม่ๆมารีวิวอีก
เราจะมารีวิว
เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกนะครับฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะ
ตาม